วันนี้นะครับเป็นวันที่ สิบห้า นะครับเซลล์กลางเดือนแบบ mid sale เลยนะฮะแล้วก็วันนี้นะฮะใครที่แบบว่าอยากจะช้อปปิ้งและอยากจะได้ทั้งโค้ดส่วนลดต่างๆเนี่ยก็ไปตามที่เพจกรขอแนะนำได้เลยนะฮะเพราะว่ากรได้ทิ้งพิกัดเพื่อที่ทุกคนนั้นไปเก็บโค้ดส่วนลดได้แบบฉ่ำๆเลยนะฮะโพสต์นี้ก็นี่เลยนะครับทุกคนก็จะเป็นในส่วนของ mid sale เอ่อเป็นเซลล์ดีเซลเด็ดประจำเดือนนะฮะใครก็ตามที่ชอบช้อปปิ้งออนไลน์อยากสั่งของออนไลน์ก็จัดเลยนะฮะกับโปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะฮะใครที่ เอ่ออยากจะได้อยากจะไปลิงก์ใช่ไหมลิงก์ที่กรแบบว่าที่บอกไว้ก็ไปที่หน้าเพจกรก่อนแนะนำได้เลยนะฮะทุกคนจะได้ทั้งโค้ดส่วนลดทั้งส่วนลดคุ้มมาก นี่เลยนะฮะทุกคนก็วันนี้วันที่ สิบห้าเนาะก็จะมีทั้งโค้ดส่วนลดคูปองต่างๆ ใดๆก็ตามนะฮะแล้วก็ยังมีคูปองอื่นๆก่อนหน้านี้สำหรับใครที่ยังไม่ได้เก็บคูปองนะครับก็รีบเลย เอาเป็นว่าเดี๋ยวดีลหน้าคลิปหน้าจะมีในส่วนของเซลล์อะไรอีกนะฮะติดตามกันไว้นะครับกดติดตามกดไลค์ คลิปนี้นะฮะแล้วก็เดี๋ยวพิกัดเนี่ยถ้าใครดูอยู่ในช่องทาง YouTube ก็เดี๋ยวจะทิ้งไว้ให้ในช่องคอมเมนต์เนาะแล้วก็ใครที่ดูอยู่ใน TikTok ก็ไปที่เพจก่อนขอแนะนำนะครับที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยจ้า